ไปครับผมพี่น้องครับ ถ้าหา ยิงหนูบ่ได้เฮาก็ลองเข้าป่าเฮ็ดกันเบิ่งมื้อนี้สิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ กับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ แก้ผ้าไปยิงหนูพี่น้องผม เอาให้สะใจ เอฟ ซี ไปเลย ขอมาดนแล้วล่ะแต่ว่ามันบ่หนาวจักเที่ยรอมันหนาวแบบมื้อสองมื้อนี่ล่ะที่เขาว่าอุณหภูมิมันสิลดจังซี่แหละ <laughs> ไปพี่น้องผม ไปเบิ่งว่าขี้กระมวยมันสิมาตอนตีสี่บ่คือบ่าวไก่บอกว่างูเหลี่ยม คือว่างูอ่าสามากินหนู หน่อยของเฮาก็ไปเบิ่งในบวกกัน แล้วก็แวะไปยิงหนูตัวนั้นล่ะตัวบักใหญ่ที่มันค้างอยู่ตัวเดียวขอหล่ออยู่สาใหญ่แดงเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้คันเวลาเหลือเฮาก็สิมาเข้าดอนปู่ตาพี่น้องผม แล้วก็สวยเนี่ยก็สิพาไป ยามบ่วงอยู่ผุนทางอ่าเขตบ้านน้องเป็ดอำเภอเมืองพุ่นล่ะพี่น้องผม มีหลายหม่องพี่น้องผมก็บ่ฮู้ว่าสิได้ตัวบ่ได้ตัวไปลุยกันพี่น้องผมต้องเอาให้ได้ละภายใน สองสาม มื้อนี้ต้องมีหนูตายแน่นอนพี่น้องผมไปลุยกัน ส่วนท่านใดที่บ่ท่านเคยเฮ็ดก็บ่ควรเฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันหนาว หนาวหนาวหนาวเจินสะบั้นน่ะตอนนี้ แต่เฮาก็ต้องสู้ต่อไป สไตล์บ่าวมีเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมไปลุย เออใหญ่แดงใหญ่มองนอนแล้วพี่น้อง อืม บ่าวมีขออภัยด้วยครับเด้อ อ่าบ่าวมีต้องขอโทษหลายๆบางหันที่อ่าถ่มน้ำลายไป มันหนาวแล้วอ่า ขี้มูกไหล หนาวแล้วขี้มูกไหลพี่น้องเลยไอ้ถ่มไปอย่าว่ากัน เดี๋ยวเราจังไปจอบเอ่อบ่อหนูว่า มันมีหยังเสียบ่แต่ว่าไก่เสียไปแล้วคันหนูเสียอีกก็ อาจสิเป็นงูคือจั่งบ่าวกายว่าก็ได้ก็บ่ฮู้ อาจสิเป็นคนมาเอาแต่ว่า คือใหญ่แดงใหญ่หมองนอนไปอยู่หันแล้วมันบ่เสียดอกบาดนี้อิหยังก็ได้ แต่ว่า ถ้าเสียก็เงือดตายแต่กี้ใหญ่แดงเอ่อ มานอนอยู่หม้องนี้เนาะครับเนาะเพิ่นมานอนย้ายมานอนอ่าเรือนใหม่เพิ่นเป็นอ่านาใหม่เพิ่นอยู่ลาน มันก็ไกลกันพูดประมาณจักสองร้อยเมตรน่ะ ไปพี่น้องผม บ่พูดพร่ำทำเพลง ไปลุยกันเลย หนาว หนาวหนาว เฮ้ย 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 พี่น้องได้ยินสนูวาวบ่ สนูวาวยามแล้ง เดือนเมษาคนแล่นวาวอะ นี่แหละครับอากาศมันบ้าบอส่ำใด พุ่นน่ะเฮ็ดผอบ่าวมี เฮ็ดผอแตกพี่น้อง ฝนคุ้มหนึ่งเก็บบ่ทัน <laughs> ตลกแต่เสียงสนูนี่แหละพี่น้อง อ้อมไปเอาดีกว่าพี่น้องผมอ้อมไปเอาดีกว่า เข้ากองเขาแล้วพี่น้อง เข้ากองเขาแล้ว บ่าวมีมาบ่ทัน กะแปลกมือเข้ามือบ่เข้า ตาเหลี่ยมๆแดงๆว่าหันเป็นอิหยังบ่าวมีสินำไปเบิ่งตาเหลี่ยมๆแดงๆแล่นขวมคู่ไปพี่น้อง มาเทียมมันเป็นตัวอัน ที่เราเอาได้ไปไปลุยกัน น้ำว่ามันสิมีงูบ่เห็น งูตัวนั้นสงสัยถูก ไปเลยละมั้งพี่น้องหาบ่เห็นซื่อๆมื้อนั้น งูเงือก็บ่นอนเฟื่อยเลยโอ้ ได้งูจักโตก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะได้งูดังแหนอนเฟื่อยจักโตก็ยังดี ไปพี่น้องผมก็น่าจะเป็นไม้เอ่อ ศาลพระภูมิแล้วก็ ไม้สุดท้ายก็เข้าไปดอนปูตากันพี่น้องผมคันว่ามีแนวใดก็ต้องหาแนวใดเกินใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้หนูตัวนี้ไม่ฉลาดคักแถว เอายาก รถล้มพี่น้องผม ล่างบ่ดีแท้เนาะ หายหัวอีก หนูด็อกเตอร์พี่น้อง นั่นก้อนขี้ นั่นนั่นก้อนขี้หนูด็อกเตอร์กับเหล็กเศร้าแล้วเศร้าเข้าแล้วนั่นกับเหล็ก พุ่นขวดควายออก กองเขาก็อยู่ฝุ่น โอ้ เก่งโพด เก่งตลอดไป ไปเขาดอนปูตาพี่น้องบาทนี่ โอ้ คือคักแท้ เขาดอนปูตาพี่น้องผมลุย เอาเขามาขอปูตาก้อนสิเขาดอนเนาะพี่น้องเนาะ เขามาขอตูตาก้อนสิเขาทองพ่ายยังนี่ พ่ายพระโพ พ่ายพระโพเนาะพี่น้องเนาะมีกล้วย ครับ อืมผู้สร้างเฮา ไป ก่อนสิเขาดอนต้องขอเพิ่นก่อนขอเด้อปูเด้อ บักหกเดือนอีหยังกะจังว่ากันให้เห็นตัวก่อน อ่ะ เอาไปพี่น้อง ลุย ขออนุญาตบาดคำลุยเลยบาด พาวมีบ่ได้เฮ็ดทางย่างพี่น้อง แล่นขวกๆอยู่นี่แหละพี่น้องนี่ แล่นขวกๆอยู่หม้องมันขวดนี่ ว่ามีชะลอยว่าสิเป็นหนูหางยาวซะบ่ ที่ขวดนั่นใหม่ๆอยู่นั่น แล่นเข้านี่แหละพี่น้องนี่แล่นขวกเข้านี่ ต้องได้เอาเข้ามาอ้อยครับเข้ามาอ้อยแล้วก็อ่ากับเด็ก กับเด็กกับกง เดี๋ยวสิจัดให้คลิปเต็มๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ แล่นควกๆแล้วมาหยุดอยู่เงาไม้นี่หายเลยพี่น้อง หนูตัวเดียวหนูตัวเดียว แต่ว่าสิเป็นหนูใหญ่อยู่คันบ่บักหางยาวมีสองอย่าง โอ้ งง หายไปเลย โอ้ย โอ้ยเสียดายเด้อย่างจั่งใดมันจั่งสิบ่หนีแล่นเนาะมันก็แล่น เชียใหม่ โอ้ยแล่นมาหยุดอยู่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อ อื่นพี่น้องมื้ออื่นมาดักใหม่ มื้ออื่นมาดักเดี๋ยวบ่าวมีพามาดักใส่กรงใส่กับใส่กองเขาเนาะพี่น้องเนาะใส่บ่วง มันหั้งบ่มีข้องเด้หนูแนวนี้ มามีว่ามันสิแล่นขึ้นนี่บ่แล่นคันหนูหางยาวมันแล่นแล้ว อันนี้มันแล่นมาหยุดอยู่นี่ โอ้ โอ้โอ้ยอันนี้ขวดใหม่ๆเลยพี่น้องนะนะ แล่นเข้านี่หายเลยไหม ว่ามีก็เบิกทำลายไม้มัน โอ้ยขวดมุนอุ่ยปุ๋ยอยู่ จักสิแล่นแล้วเข้าไสแล้วก็หยุดไสน่ะนะบ่ฮู้ โอ้ย สิไปไส กวดใหม่ๆเลย มุดเข้าไปกัดกินใหม่ๆเลย โอ้นี่พังเบิด เอ๊ะ เป็นตัวจังใดบ่หนูตัวนี้ อืม เอาก็คงต้องเป็นกับเหล็กคือว่าล่ะพี่น้องผมกับเหล็กแล้วก็ กรงเหล็กบ่แน่ใจมันสิเข้าบ่ กับเหล็กกรงเหล็กแล้วก็กองเขาเนาะพี่น้องเนาะบวกอีกแค่สองหลัง บ่เห็นนั่นเด้ เงียบเลย โอ้ ครับกับคุณพ่อสอสนองบ่ตายพี่น้องผมบ่ตายเพิ่นบอกว่า ยังยังแม่นว่า ทนซ้ำใดพี่น้องผมเมื่อวานนี่หลุดเป็นหลุดแล้วแต่เฮ็ดคลิปสั้นๆให้เบิ่งเนาะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้บ่หลุด นกก็บ่มีหยังก็บ่มีเฮ็ดจังไดบาดเฮาได้หยังมากินเอาหมูบ่ หมูต้มบ่ หึ เดี๋ยวหาแนวกินพี่น้อง
แนวหลุดหลุด
หึ
สุดยอดดิ
อืมหาหลุดก็หลุดสุดยอดไป โอ้ย เข้าตลาดทนแล้วเอาขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการติดการตามพี่น้องผมว่าที่เมานกนี่ก็บ่มีเขาดอนกูตาเลียนควกๆไปไหม หนูแล้ว <laughs> ค่อยค่อยก็ลุยน้ำยุ่นแล้ววะแล้วมันมุด มันอยู่ใต้ดินเอามันแล่นลงดิน ก็เจอเทิงกับเหล็กเทิงบ่วงแล้วก็เทิงกงเนาะพี่น้องเนาะเอาล่องตามอ่าบ้าวโกเตบอกว่าเทิงกับเหล็กเทิงกงเทิงบ่วง เดี๋ยวจัดให้พี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ่ได้หยังก็อย่าว่ากันพี่น้องผมคันติวื้อกับพวกเล่นก็จะสิวื้อไปหยังเนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีแนววื้อใส่ขอบคุณครับสวัสดีครับ <sighs> ยังดีเฮา